สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปชมน้ำตก ขอแวะมารู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่งก่อนนะคะ คือ วังปลาแฮะค่ะ ไปเที่ยวภาคใต้นอกจากทะเลก็มีน้ำตกนี่แหละค่ะ ที่ต้องไป ไปนครศรีธรรมราชอยากแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ เดินทางง่ายอยู่ไม่ไกลจากในเมือง นั่นก็คือวังปลาแฮะค่ะ แหล่งน้ำธรรมชาติที่ไหลมาจากธรรมชาติ ด้านบนเขา เป็นที่เที่ยวสวยๆชุ่มฉ่ำให้ได้ไปเล่นน้ำถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะ วังปลาแฮะตั้งอยู่ตำบลพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เป็นแหล่งธรรมชาติไหลมาจากเทือกเขาหลวง เลยมีความใส ความเย็นชุ่มฉ่ำ รวมไปถึงมีปลาแงะจำนวนมากมายแหวกว่ายอยู่ในน้ำ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวังปลาแงะนั่นเองค่ะ โดยได้กลายมาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยวค่ะ ถึงแล้วนะคะน้ำตกพรหมโลก เชิญทุกคนรับฟังความเป็นมาของน้ำตกพรหมโลกได้เลยค่ะ จะมาเล่าความเป็นมาของน้ำตกพรหมโลกกันนะคะ ประวัติความเป็นมาถึงชื่อของน้ำตกพรหมโลก ชาวบ้านเชื่อว่าน้ำตกพรหมโลก มีสภาพที่สูงชัน ประกอบกับต้นไม้และพันไม้ขนาดใหญ่ ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก ชาวบ้านสมัยก่อนเชื่อกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสิงสถิตณสถานที่นี้ โดยเฉพาะเทพ ชั้นพรหมทั้งโลก ได้มาสิงสถิตบนชั้นน้ำตก จึงได้ตั้งชื่อว่าน้ำตกพรหมโลกมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ น้ำตกพรหมโลก ตั้งอยู่ที่อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช ลักษณะของน้ำตกขนาดใหญ่ ที่มีลานหินกว้างและสวยงาม มีต้นไม้กำเนิดจากเทือกเขานครศรีธรรมราช ไหลลงมาบนแผ่นหิน มี 50 ชั้น แต่เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นได้ 4 ชั้นค่ะ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย